สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบในส่วนของประวัติในประวัติแชทนะครับในแชท Messenger ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Chat Messenger ที่มือถือกันนะครับ สำหรับวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของ แชท Messenger กันได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของ Chat Messenger นะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของตัว i นะครับในแชทนะครับที่เราจะต้องการลบกันได้เลยครับ ก็ตัว i ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจาก ที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์คู่สนทนาของเรากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของ จุด 3 จุดนะครับ ที่จะอยู่ในส่วนของด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็คลิกจุด 3 จุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของจุด 3 จุดกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา จะมีในส่วนของ pop up นะครับ แสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่าลบการสนทนา กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วน เมนูที่เขียนว่าลบกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของลบแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการลบประวัติในส่วนของประวัติการสนทนาให้กันนะครับ เมื่อในส่วนของระบบลบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของ แท็บหน้าแชทกันนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าแชทกันแล้วนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนของการลบประวัติการสนทนานะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการลบประวัติการสนทนานะครับ ประวัติการสนทนาในแชทนะครับ ก็จะเป็นการลบในส่วนของฝั่งเราฝั่งเดียวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะยังมีในส่วนของข้อมูลการสนทนากันอยู่นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการลบประวัติ การสนทนาในแชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ